ไปเลย
ขยับเดินเกมบีบให้เธอเดินครับถอยไม่ได้ครับส่วนสุรมี ออกมาตั้งครับแล้วขาหลุดออกนอกเชือกครับได้ต่อยเลยอะไรตัวเอ้า
แอบถ่ายแอบถ่าย กำลังเพลินเลย
ต่อยแล้วตัว
พ่อกำลังเพลิน
แม่มีโอ้โห
ลูกแอบทำเสริมสวยให้
โอ้โหเจอลำตัวชุดนี้เข้าไปครับ
<laughs>
แฟนของเงาพระจันทร์ได้เฮเลยครับโอ้โหแล้ว
ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ช่างเสริมสวยน้อย ช่างเสริมสวยน้อย ช่างเสริมสวยน้อย
สิบสิบแปดครับ แต่ยังมีเวลาให้ได้ลุ้นกันอีกสามยกครับ
เชียร์มวย
ยกนี้ถือว่าเงาพระจันทร์ต้องงัดทุกอย่างออกมาจริงๆครับเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยยังอยู่ในเกมนี่ครับเอาต่อยหมัดขวา
เชียร์มวยเพลิน เชียร์มวย ไม่สนใจ
นี่ครับเอาพยายามอัดหมัดขวาเข้าไปครับ ต้องหยุดการเดินของโสมรัศมีให้ได้ก่อนครับไม่งั้นเนี่ยจะเจอเข่าแบบนี้แหละครับ
เชียร์มวยเพลิน
เอาครับ ดูการวางแผนของทั้งคู่ครับ
เชียร์
ขยับต่อยมา เงาพระจันทร์ครับเจอแข้งซ้ายของโสมรัศมีบวกศอกตีครับเอาก็หมัดครับเหมือนว่าทำงานได้ดีขึ้นครับของเงาพระจันทร์อันหนึ่งก็ต่อยคืนเหมือนกันครับ
เพลิน ไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว
โดนหมัดครับโสมรัศมีตีซ้ายตีคืนมา
ยังไม่รู้ตัว
โอ้เอาแล้วเร่งเกมขึ้นมาแล้ว
อะไรลูก
ทำได้ดีครับทางด้านเงาพระจันทร์
โอ้จิ้มหมัดขวาแล้วมีหยุดนั่นเงาพระจันทร์ได้เหมือนกัน
อะไร ไปไหนละ
เชือก
นะครับ
อะไรลูก
เกี่ยวเชือก
ไม่รู้ตัว
ว่าไง
แต่ถือว่าต้องเพิ่มความหลากหลายเข้ามา
แข้งซ้ายหมัดซ้ายโสมรัศมีเปิดเกมน้ำน้ำก่อนเงาพระจันทร์จะต่อยหมัดยังไม่โดนครับ ต่อยหมัดขวายังไม่โดนแล้วโดนเข่าวงในครับเสียบ
มันมันกำลังมันกำลังมัน
ตีครับโสมรัศมี
เชียร์มวยเอานั่นแหละ
ว่า
แอบถ่ายแอบถ่าย
ต่อย ตี
เล็กน้อยครับว่า
แม่ยกครับ
แม่ดูพ่อดิ
หลังจากนั้นนี่เป็นเกมเข้าเบรกของโสมรัศมีเหมือนกันครับหมัดซ้ายครับดักต่อยได้ดีครับทีบเอาไว้ก่อนครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดครับแม่หมัดนี้นี่ไปติดนวมก่อนครับ
หัวจุกหัวจุก เยี่ยมเลยเยี่ยม
มันก็เลยโดนไม่เต็มหน้า
ว่า
เยี่ยมกดไลค์ซักกด subscribe กดไลค์ให้ไอด้วยนะคะ
ครับเจ็ดตุลาคม เวส
สุดแล้วครับ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
โอ้จะสามารถใช้
เอาไป
ในเรื่องของพลังหมัดปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ครับ
กดไลค์กดไลค์กด
อย่างน้อย
เยี่ยมเยี่ยม
ไลค์
นี่แหละครับ
เยี่ยม